อันนี้เป็นกล่องที่สองนะคะของ รองเท้า กล่องรองเท้า ครั้งที่แล้วมาแล้ว ใส่ไม่ได้สักคู่เลย เพราะว่า สั่งมาสามคู่แล้วทุกคู่มันไซส์สี่สิบสี่มันเล็กไป อีกคู่หนึ่งอ่ะก็ขนาดพอดีแต่มันก็พอดีไปนะ อันนี้รอบนี้ก็เลย <laughs> สั่ง เดี๋ยวขอเอาขึ้นให้หมดก่อน รอบนี้เลยสั่ง ไซส์ใหม่นะคะ ไซส์สี่สิบห้าหรือเปล่า เปลี่ยนจากสี่สิบสี่เป็นสี่สิบห้า อันยี่ห้อนี้ใส่สบายนะ ตอนที่เรามีเดี๋ยว เปลี่ยนไซส์ให้ได้ยังวะ สี่สิบห้าใช่ มาพี่ใหญ่มา testa sko ค่ะ เนี่ยแหละ ต้องซื้อแบบนี้นะ เวลาเขานั่งรถ แล้วก็มีส้นหน่อย จะได้สบายสบายเท้า ก็ให้พี่ใหญ่ ให้พี่คริสมาลองรองเท้า อันนี้ แต่ละคู่เหมือนแบบคู่ละหกร้อยโครนนู่ลดแล้ว หกร้อยสวีดิชโครนลดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คู่นี้นะคะ ลิเชอร์ ลิเชอร์นี่ก็สายนุ่ม แล้วก็ผืนก็แบบไม่นุ่มมาก แต่แบบนี้ก็คือแบบโอเคอะแบบไม่ได้แข็งอะเนาะ แล้วก็มีส้นใช่ไหม แล้วก็ อีกยี่ห้อนึง ยี่ห้ออะไรไม่รู้ดู แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวให้คิดลอง แล้วก็ยี่ห้อนี้เป็นแบบ ที่มองก็คือว่าปรับสายแบบอย่างเงี้ยมันง่ายดีเนาะ แบบก็แก๊ก เดี๋ยวลองปรับสาย อ๋อ ถ้ามันไม่ถึงก็คือไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวลองปรับสายข้างๆก็ไม่ได้ โอ้ จะได้ไหมเนี่ย คู่นี้จะได้ จะได้ใส่ไหม อันนี้ คู่นี้ก็ดูดีเหมือนกันก็เลยสั่งมา อันนี้ดูใหญ่ เดี๋ยวให้ลอง ให้แกลองใส่ ดูเนี่ยไซส์สี่สิบห้า แต่ดูใหญ่กว่า ใหญ่กว่าอันนี้ <laughs> ตายละ ดูเหมือนไซส์สี่สิบหกเลย ดูกว่าใหญ่กว่าลิเชอร์นะ แล้วก็อะไร แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งเป็น ลา ลา ลาโคสกี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นสีดำ อันนี้ก็ เป็นหนัง สายก็นุ่มดีนะ นี่ก็สายนุ่มดี สายนุ่ม สี่สิบห้าดูใหญ่เหมือนกัน เออ ดูดูใหญ่กว่าไอ้ยี่ห้อนี้ คราวที่แล้วอะสั่งมา สั่งยี่ห้อนี้มาแล้วอีกสองคู่นั้นอะยี่ห้ออื่น อันนี้ส้นไม่ไม่หนามาก แล้วก็พื้นกำมะหยี่ เดี๋ยวลองให้พี่คิดใส่ดู ก็ได้เก็บริเชอร์เอาไว้นะคะ คู่นี้ โอ้ย คู่นี้ เพราะว่าใส่ได้โอเคเลย ใส่ได้โอเคใช่ไหม แล้วที่เหลือเดี๋ยวส่งคืนอีกแล้ว